ตอนนี้ก็ถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ น้องหล่อมาก
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอุ๋ยคนเรียวๆกับรายการอุ๋ยคนขายรถ EP ที่ 2 นะครับ วันนี้ผมนะครับขายรถเจ้า Jaecoo 6นะครับสีเขียว Green Forest นะครับซื้อสดไปได้ 1 คันนะครับ ประทับใจแล้วก็ปลาบปลื้มคุณลูกค้ามากที่ให้โอกาสผมนะครับกับอีกรุ่นหนึ่งนะครับ OMODA C5 EV นะครับสีขาวภายใน two-tone บอกเลย
Wow.
สีขาวคันนี้นะครับภายใน two-tone เนี่ยพรีเมียมมากนะครับถือว่าเป็นเบาะสี two-tone นะครับสีพิเศษของตัว OMODA เลยก็ว่าได้คันนี้ซื้อสดเหมือนกันงานด่วนด้วยนะครับบอกเลยว่าลูกค้า ตัดสินใจโอนจองปุ๊บเนี่ยเขาบอกเลยว่าพรุ่งนี้คุณมาส่งผมได้ไหมถ้าคุณมาส่งผมได้เนี่ย ผมซื้อคุณเลยซื้อสดนะครับรับรถพรุ่งนี้เลยทันทีผมบอกว่าเซลล์อุ๋ยจัดให้แน่นอนนะครับและต้องทำให้ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูกันตอนนี้รถนะครับถึงขั้นตอนไหนแล้วนะฮะไปดูกัน
Wow.
Jaecoo 6นะครับ 6 EV ตัว 4WD ครับ 4 คันนี้ สีเขียว Green Forest นะครับของคุณเลวัตนะครับแบบสวยๆเลยนะผมเนี่ยชอบไฟหน้ารถคันนี้มากๆเลยต้องบอกเลยว่าเป็น L กับหัวนะครับแล้วว่าตรงกลางเนี่ยยังมีไฟ Daytime Running Light ให้อีกนะครับเป็นรูปตัว I สวยงามมากนะครับคันนี้นะครับขัดสีเรียบร้อยเก็บงานละเอียดอย่างดีนะครับผมบอกเลยว่าผมดูให้ทุกงานนะแบบละเอียดเลยนะฮะลองดูภายในก่อนนะครับ ภายในนะครับของตัวรถนะครับมีการดูดฝุ่นให้อย่างดีนะครับตัวถุงครอบเบาะเนี่ยผมยังไม่เอาออกให้นะผมอยากให้ลูกค้าเนี่ยได้รู้ว่าเราเนี่ยอยากให้รถลูกค้าใหม่ตลอดเวลานะครับหน้าจอนะครับก็เก็บงานให้อย่างละเอียดนะครับสังเกตได้จะไม่มีฝุ่นเลยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับตัวแบตเตอรี่เนี่ยนะครับถ้าซื้อกับผมเนี่ยเดี๋ยวผมชาร์จเพิ่มให้นะผมเอาให้ครบเลยนะครับ 100% 418 NEDC ไปเลยนะครับก็บอกเลยว่าคันนี้นะครับลูกค้ารับวันที่ 9 เดือน 9เอาขออภัยรับวันที่ 9 เดือน 11 นะครับเวลา 9 นาฬิกาฤกษ์งามยามดีของคุณลูกค้านะครับต้องขอบคุณที่ให้ผมเนี่ยช่วยดูแลและเป็นที่ปรึกษาการขายให้นะครับเดี๋ยวมาดูคันต่อไปกันครับ คันที่2นะครับเจ้า OMODA C5 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นพระเอกเลย
Oh yeah.
ถือว่าอย่างนั้นก็ได้นะเพราะว่าลูกค้าเนี่ยนะครับเขาดูในส่วนของตัวข้อมูลผลิตภัณฑ์หลาย ๆ อย่างเปรียบเทียบกับหลายแบรนด์มาก ๆ นะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วนะครับ ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจมาซื้อเจ้า OMODA C5 สีขาวครับ เพราะว่าคุณลูกก็ชอบนะครับ คุณแม่ก็ชอบนะครับขับง่ายนะครับ ในส่วนของตัวเรื่องช่วงล่างแล้วก็ออปชันต่าง ๆ เนี่ยจัดได้มาเต็ม ๆ นะครับ ตรงนี้ต้องบอกว่าลูกค้าบอกว่าอันนี้เป็นงานด่วนนะครับ ถ้าคุณสามารถทำให้ผมได้เนี่ย ผมซื้อรถกับคุณเลย ก็ จองวันนี้นะครับ วันที่ 8 นะครับ ก็ลูกค้าบอกว่าขอส่งให้ผมนะครับ วันที่ 9 นะครับ ซื้อสดผมโอนยอดเต็มจำนวนให้คุณนะ ผมบอกว่าผมทำได้แน่นอนนะครับ แล้วก็นัดลูกค้าไปส่งพรุ่งนี้นะครับ ถึงลูกค้าน่าจะไม่เกินช่วงบ่ายนะครับ เพราะว่าล้อหมุนช่วงมัน 10 โมงเช้า แล้วก็เดี๋ยวผมมีคลิปให้ดูด้วยนะครับ ตอนจังหวะส่งมอบ แอนบอกเลยว่าภายในนี่ครับดูพรีเมียมมากนะครับ ขาวตัดน้ำเงินนะครับ แล้วก็ตัวคอนโซลเนี่ยนะครับ เป็นตัดลายไม้นะครับทำให้รถเนี่ยดูแพงดูมีราคานะครับ เหมือนรถพรีเมียมเลยหน้าจอ 24.6 นิ้วนะครับ ถือว่าจริงๆแล้วจอเนี่ยของเรานะครับถึงจะยาวเนี่ย แต่ ถ้าเอามานับเป็นนิ้วรวมกันเนี่ยถือว่าใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็ตัวเบาะเป็นแบบนี้นะครับคอนโซลนะครับ ผสม2สีนะครับ ที่เก็บของนะครับ ที่เก็บของนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเขายังมีที่ชาร์จไร้สายให้นะเป็น wireless charger นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับสามารถเก็บแก้วได้อีก2กล่องนะครับ ก็สามารถปิดแบบนี้ได้เลยนะครับโอ้ดูพรีเมียมมากนะครับ แล้วก็อันนี้ตัวเบาะนะครับ ตัวเบาะเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ น้ำเงินคาดขาวนะครับ คุณลูกเนี่ยของลูกค้านะครับ คุณโบเนี่ยชอบใจมากๆเลยนะครับสำหรับตัวเบาะนะครับ อันนี้คุณลูกก็มีส่วนในการตัดสินใจด้วยเช่นกันนะครับ ก็ พอก้มแก้มหอมปากหอมคอก่อนนะครับ สวัสดีครับคุณโบ ตอนนี้รถเรียบร้อยพร้อมส่งมอบแล้วครับ เมื่อวานผมก็อยู่ดูให้จนถึงเกือบน่าจะเกือบทุ่มครึ่งนะครับ ตอนผมเช็คเอาท์กลับบ้านนะครับ ก็ ดูให้ทุกจุดเลยนะครับ ก็ น้องเขาขัดเป็นอย่างดีให้นะครับ แล้วก็ปัดล้อปัดอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็คือขัดให้ยังซุ้มล้อเลยนะตอนนี้ก็คือซุ้มล้อนี่ก็คือสะอาดมากนะครับ ไม่มีพวกเม็ดฝุ่นเม็ดทรายเลยนะฮะก็อันนี้เดี๋ยวเราลองมาดูด้านหลังตัวรถนะครับ ด้านหลังตัวรถก็คีนเรียบร้อยดีนะครับ ไฟหน้าไฟท้ายนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวป้ายทะเบียนนะฮะ คลีนนิ่งแบบเงาเงางามๆเลยนะครับ ขัดเคลือบสีอย่างดี แล้วก็เดี๋ยวเรายังมีบัตรตัวเคลือบสีให้ลูกค้าด้วยนะครับ ตอนนี้ออกเดินทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขณะนี้เป็นเวลานะครับ 11โมง58 นาทีนะครับ ใน Google แจ้งว่าถึงประมาณบ่าย2 7 นาทีนะครับ ก็มาดูกันว่าตอนนี้แบตเตอรี่ผมมีอยู่ที่ 90%นะครับ ถึงลูกค้านะครับที่ชลบุรีเนี่ยนะครับจะเหลือแบตนะครับอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับ ก็คันหน้าเป็นน้อง OMODA C5 สีขาวนะครับ ตัวพระเอกของเราวันนี้นะครับขี่ปิดท้ายไม่เป็นอย่างดีนะครับ เดี๋ยวเจอกันที่ใหม่นะครับคุณลูกค้า นี่นะครับฟีเจอร์ของตัว OMODA C5 นะครับ map ใหญ่มากนะครับ หน้าจอนะครับของผมนะรวมซ้ายขวาเนี่ย 24.6 นิ้วนะครับ เห็นกันแบบเต็มๆตาเลยนะฮะแล้วก็ด้านขวาเนี่ยจะบอกในเรื่องของ detail แล้วก็เรดาร์ตัวรถต่างๆนะว่า return พลังงานเท่าไหร่ความเร็วรถอยู่ที่เท่าไหร่แบตเตอรี่อยู่ที่เท่าไหร่นะครับโอ้โหน่าใช้มากแอร์แยกอิสระซ้ายขวาด้วยนะครับ แล้วก็เกียร์เป็นแบบเกียร์มือเหมือนรถยุโรปเลย โอเคครับไปถึงท่านี้ก่อนครับ ในที่สุดก็ถึงกันแล้วนะครับ อันนี้ลูกค้าอยู่ในหมู่บ้านนะครับ ก็แบตเตอรี่ตอนนี้โชว์อยู่ที่เหลือ 50%นะครับ จากตอนมาเนี่ยอยู่ที่ 90%นะครับ ก็ลงไป 40%ครับ ก็ถามว่าขับมาความเร็วประมาณเท่าไหร่ก็100ถึง140 นะครับ ก็ถือว่ากินแบตเตอรี่น้อยมากเลยนะครับ แล้วก็ยังขับกลับได้สบายๆเลยนะครับ จากตรงนี้นะฮะ ก็ถึงหมู่บ้านลูกค้าแล้วเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหหมู่บ้านสวยมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเจอลูกค้าแล้วว่าอีกทีครับ ตอนนี้ก็ถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ น้องหล่อมากเลยครับผม ก็ตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ Product Specialist เนี่ยกำลังอธิบายนะครับการใช้งานของตัวรถโดยละเอียด นะครับ อากาศก็มาดีด้วยนะฮะ รถสวยมากเลยนะฮะ ขาวหลังคาดำตัดกันโดยชัดเจนนะครับ สปอร์ตสุดๆเลยครับผม นี่ด้านหลังตัวรถนะครับ โอ้โหมาแน่ครับงวดนี้ โอ้โห เป็นยามให้ด้วย
Good job.
สุดยอดจริงๆ เรียบร้อยนะครับ ส่งมอบนะครับ 2 วัน 2 คันนะครับ วันที่ 8 วันที่ 9 นะครับ ทั้ง OMODA นะครับ C5 และ JAECOO 6 6 EV นะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็น OMODA C5 หล่อๆนะครับ คันสีเทาแบบนี้นะครับ หรือว่าจะเป็น JAECOO 6 สีขาวนะครับหล่อๆแบบนี้แต่งด้วยเงี้ยนะครับ ก็ สนใจยังไงนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาหาที่เซลอุ๋ยนะครับ OMODA and JAECOO นะครับสกายไดซิลินทรได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ